นี่เธอวันนี้จะมาพาไปกราบพระบรมสารีริกธาตุนะและพระอรหันตธาตุที่ประดิษฐานอยู่ที่สนามหลวงแห่งนี้นะ แนะนำเลยนะว่าถ้าใครอยากมาเนี่ยถ้าเลือกเวลาได้มาตอนเย็นๆใกล้ๆค่ำบรรยากาศกำลังดีเลย ไม่ร้อนมาก แต่ถามว่าคนเยอะไหมเยอะมากนะคะ ทุกรอบนะคะฉะนั้นเตรียมติดเตรียมใจเลยค่ะ แล้วก็ตั้งจิตตั้งใจมานะครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ อย่าไปอิดออดกับคนเยอะหรืออากาศร้อน มุ่งมั่นตั้งใจมากราบนะคะ พระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุในที่ที่ประดิษฐานอยู่ นับว่าเป็นมงคลของชีวิตนะคะ ผู้คนมากันเยอะมากเลยค่ะ ทั้งพระภิกษุสงฆ์และก็พุทธศาสนิกชนหลายคนก็เก็บภาพนะคะความทรงจำเอาไว้ ถือเป็นเรื่องราวดีๆ ที่เราได้มีโอกาสมาทำนี่เลยน้องเจลลี่ของป้าเน็ตมาเจอกันที่สนามหลวงโดยบังเอิญบุญสัมพันธ์โดยแท้นะคะ ในคลิปนี้นะคะเน็ตเอาคำบูชาพระบรมสารีริกธาตุนะมา พร้อมกับคำแปลหรือคำอธิษฐานให้ท่านได้อธิษฐานอย่างสะดวกมากขึ้นนะคะ เมื่ออธิษฐานเสร็จตามที่อยู่ในคลิปนี้แล้วนะคะ ในระหว่างวนรอบก็สามารถสวดอิติปิโสไปจนจบได้นะคะ ขอให้สัพพมงคลนะคะ จงเกิดขึ้นกับผู้ที่ได้เห็นคลิปนี้ทุกคนค่ะ สาธุ